โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะผมอยู่กับเกม ไอ้ มูมูดิซูซับเป็ด <laughs> กูอ่านชื่อไม่ออกกันนะอ่า หลังจาก ครั้งที่แล้วนะเราก็ได้ตายไปแล้วเป็นวิญญาณนะผมเราจะสืบคดีจนกว่า เราต้องสืบคดีให้สำเร็จนะครับเราถึงจะกลับไปเกิดเป็นคนใหม่ครับ อืมไปสู่สุคติเออพูดง่ายๆสู่สู่สู่สุคติ ว่าเรา ว่าเราต้องการแบบ อยากสืบคดีให้ได้ก่อนนะครับ เราจะดู ที่นี่ มันยิงไปเอิ่มกี่นัดวะ <laughs> ยิงไปกี่นัดวะนับนับจุดกี่หลังเราก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยิงไปหกนัด ด้านล่างก็มีอยู่เจ็ดนัดเอาแล้ว เม็ดหนึ่งกูพลาดไป หนึ่งสองสามสี่เออเจ็ดถูกละ นับผิดเองโทษ แล้วสองเนี่ยก็เสร็จก็จบ อืมโอเค คือเราดูที่พื้นหลักฐานหมดแล้วครับผม ฟึบสิ่งนี้ดิ
Looks like the boys are doing everything we can do.
อ่า กด X นะครับผมเป็นการอ่านใจนั่นเองกด B เนี่ยเป็นการออกจากร่าง อืม ผมดูดยา อีลุงนี่เราดูหมดแล้วใช่ไหม จำไม่ได้เราดูหมดใช่ไหมแล้วเราดูใหม่ครับ เออนี่ไงต้องดูใหม่ด้วย ต้องดูใหม่ด้วย โอเค ดูให้หมดครับ อืม อะไรเนี่ย Only Weapon อ่าคลิปที่แล้วนี่รู้สึกว่าได้ยินเสียงผมไม่ชัด เพราะผมเปิดลำโพงเล่นน่ะไม่ใส่หูฟังอันนี้ลองใส่หูฟัง
Jeez, Ronan. Can't even turn around to look.
อ่ามันพูดถึงอะไรเราสักอย่างเดียว แต่ไม่น่าด่าว่าอะไรเราหรอก
Not another cop.
อะไร อึบไปสิ่งนี้ดิ
Why do I have to get these little town hits?
เถียงแบบกำลังทำข่าวอยู่แล้วเนี่ย
Can't wait till I get assigned to Boston.
มันมันอ่านมันพูดยังไงวะเนี่ยเห็นมันไม่ทำเลย
Amazing. It's like she hits a switch and she's on.
อะไรอะ Amazing เลย Amazing Spider-Man อีกคนหนึ่งครับอ่านใจให้หมด
How are we supposed to stay calm when they can't even protect their own?
เพื่อเราจะได้ รู้อะไรบ้าง อืม ไม่รู้เฮี้ยเลย วิ่งไป สิงใครดิเนี่ยนะอีนี่นะ กดไหม
What a night, huh, Robinson?
อ๋อ ใช่
Crazy. Ronan, unbelievable.
อีอีห่านี่ต้องพูดด่าเลยเราสักอย่างอ่ะเออมันพูดแบบประมาณว่าเราอวดเก่งเนี่ย
The witness called in
เออมันเก่งไม่สู้เอง
building.
นี่เนี่ย
Responds, disregards orders for backup. Next thing you know,
อะไร Bat Killer
see if you can make him sprout angel wings.
เหรอ มันอ่านว่า Bat Killer ป่ะ
Seven to the chest. Point blank.
Bat Killer น่าจะเป็นคนฆ่าเรานะฮะ ซึ่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องนั่นเอง Bat Killer
He was more criminal than cop.
อ่า
He lived like a thief.
อืม
He was still a badge, dickhead.
โอเคครับโอ้สิ่งนี้ก็อ่านใจไม่ได้เหมือนกัน จุ๊บสิง
The killer wouldn't come back to the scene.
ไปคนร้ายไม่น่ากลับมาเอาคนร้ายเหี้ยมันฆ่าคนแล้วกลับมาแล้ว
But there it is, right in front of me.
สำนึกผิดเหรอว่าเนี่ยโอเคอ่านแค่หมด
Can I take pictures with my phone? Is that legal?
คุยโทรศัพท์นี่เราคุยหลักฐานเราได้หกเต็มแปดอ่ะเราต้อง
If I could just get her to calm down, let her memory do its work.
เดี๋ยว ไม่ได้ ดูเหมือนเธอจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอ่าอะไรเนี่ยมีให้กดตัว Y วะกดตัว Y แล้วเลือกอะไรโอ้เลือกอะไรก็ได้อะโอเคอ่ะเราพูดถึงเรื่อง Bat Killer ครับเอาไปสัมภาษณ์ให้ตำรวจครับ Bat Killer
I saw that man in the hood. Outside. Uh, looking up at, at the top apartment on the fourth floor.
อืมถ้าทางที่แกแบบสมองเสื่อมไปเลยอ๋อไม่ใช่เหรอใช่ปะ
Okay. Be patient with her.
อ๋อ
She's upset. She's not used to dealing with scenes like
ทางเธอน่าจะรู้อะไรบางอย่างแล้วนะอาจจะอาจจะโอเคกด Y อ่ะอืมเฮ้ย
The killer came here for a reason.
อะไรอ่ะ
What was it?
โอ้มันมีอะไรไม่รู้เขียนเนี่ยอืมมองขึ้นไปอ่ะให้เราขึ้นไปข้างบนน่ะ
Apartment up there must have some clues. So that's my way in, and it's closed. Fantastic.
อืมเปิดออกไปโอ้โหอ้าวมีพลังงานอีกตน
Just need to follow Stewart into the building.
โอ้ เดี๋ยวคุยกับเจ๊ก่อน ครับ
Hey, excuse me. Do I need to wait for someone to open a door every time I want to go inside?
เออ
Yeah, any buildings that were consecrated can be a bit tricky getting into, but once you're inside, it's smooth sailing.
อืม ซึ่งแปลไม่ออกเลย
Same goes for getting out. Open doors, windows, whatever.
โอ้
It's all fair game.
How many buildings are like that?
โอ้คือ คือเท่าที่ผมผมรู้มานะ
Sure, there's no clues here.
เอา กูเดินเดินไปนู่นไม่ได้เหรอ โดด ข้างบนเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไร สัตว์เออ เอื้อตกมาไม่ตายหรอก เราเป็นผี ก็คือเห็นเขาว่าผีฝรั่งเนี่ยมันจะเข้าบ้านพวกที่มีคนอยู่ไม่ได้ อืมแล้วเราต้องรอเข้ากับพวกที่มันเปิดประตูมา เพราะเราเข้าไม่ได้เองถ้าแบบเข้ามาแล้วก็ออกไม่ได้ต้องรอให้มีคนเปิดประตูให้ เอา <laughs> เฮ้ย อะไรวะตะเกียดำดำ ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว อืม ไม่แคร์เหมือนเดิม ไม่แป้ง ไม่แป้งไม่แคร์ โอเค loading ครับ ก็คุณจะเล่นจบไหมแค่นั้นละ มันเน้นเรื่องใช้ภาษามากอะ <laughs> อยากเล่นแบบสืบสวนบ้างโอ้แต่ประเด็นเล่นจบไหม อะไรเนี่ย ฟรุฟ มันตามอีนี่มา เออแล้วนี่ผ่านได้ไหมผ่านได้โอเค แล้วยูให้ตูไปไหนต่อเนี่ย ดูก่อนครับ อะไรเนี่ยศีลเจ๊อ่านใจ
I probably hope he doesn't ask any questions. He'll know I've tuned him out.
ศีลตู้หานี่ไม่ได้เออ
That can't wait for Jennifer to move out of this dump.
อ่านใจ อะไรดำดำเนี่ย <laughs> เวลาอีนี่ว่าดำเหรอ เอ้ย ไม่มีของพลังงานด้วยไหม กดฟรีอ้าว พลังงานจริงด้วยขอโทษ What the อะไร วะ
If I only knew who it was, maybe I'd know where to look.
เอ้ยเฮล
Lost.
เฮ้ย
What's lost is my body.
เธออยู่ชั้นหน่อย
I know I got killed right here, and I know it sounds crazy, but but I'd feel a lot better if if I knew where my body was.
อะไร เจ๊บ่นเลย เจ๊ <laughs> แค่ช้าๆก็ยังแปล
Are you a detective or something?
ไม่ทันเลยนะเด็ก
You might be my only hope.
เออ
Yeah, I'm a detective. Any idea who did it? That might lead us to your body.
อืม
I know they were old people,
โอ้ people
and I know they lived in this apartment building. Other than that,
มันไม่มีแบบ ลงวัดเป็นภาษาไทยพูดบ้างเลยเหรอ
it's hazy.
<laughs> เป็นหนังสือเป็นภาษาไทยหมด พวกเนี้ย
But I was doing a lot of drugs at the time.
เออ กูอยากเอกกูอยากเก่งไทยพวกเนี้ย เราไม่สคริปต์จนกว่ามันพูดเสร็จ
Sounds like you do need a detective.
เออ
I'll see what I can find out from any older residents of the building.
แต่วิญญาณดวงอื่นโชคดีนะไม่เป็นแบบเรานะเนี่ยเราแม่งโดนยิงเนี่ยจุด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 อยู่ โอ้ยตกใจหมด <laughs> ผีตกใจคนนะ อะไรเนี่ย ฟืบอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่าแล้วทางนี้ไปไม่ได้ใส่น่าจะเป็นแมปแมปที่อื่นเฮ้ย เออ อะไรมันมองเราวะเนี่ย เออเชิด อะไรมันมองเราวะ โอ้เดิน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 ทะลุเดินทะลุ <laughs> เริ่มงงแล้วทีนี้เดินทะลุแบบนี้บ่อยมากเลย โอ้คือ เราต้องสิงคนเนี่ย ดูที่นี่มีหลักฐานห้าอันเนี่ย เดินหาดิ อันนี้ หนึ่ง new the อะไรเนี่ย เอได้หนึ่งละเดินหาดิมีอะไรบ้าง อืมโอ้โหเดินเดินทะลุอืมอืมอืม เป็นผีอย่างเงี้ย โอ้ยกดวิ่งไม่ถนัดเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย what the <laughs> what the แต่ผีมันมันเป็นเหมือนลายเพวันอะ <laughs> มันเหมือนแบบเป็นจุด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 แบบเพวันอะ เอออะไรเนี่ยตรงนี้เคยมีปูนอะ อืมมันสืบคดีอย่างนี้เหรอ เคสิงเนี่ย ผ่านใจ
Staring out the window. What good's that gonna do?
อะไร อะไรออกจากหน้าต่างทุกอย่างเนี่ย โอเคเราต้องเอาเรื่องทุกอย่างเนี่ย หาเรื่องเจนี่ดีกว่าครับ ฟึบ
That girl collapsed like paper.
อ้าวค้างเมื่อกี้เอ้ย
Hey, hey. How the hell did it come back?
เอา
Did I do that?
เอาผีกูอีกอะ
Hey, hey!
เอ้ยกลับมาดิ
Come back!
Those notes aren't for you.
อะไร ไม่อยากพูดกับกู <laughs> ความรู้สึกว่าเหมือนโดนเด็กเกลียด
Looks like
มันอาจจะอายุ เยอะอายุ
some sort of code or something.
เยอะกว่าเราก็ได้เพราะมันตายไปแล้ว แต่ปีไหนเนี่ยดูจากชุดมันก็รู้อะ
I better get up to the fourth floor before the police car light happens.
ก็เราเพิ่งจะตาย เมื่อกี้ ไอ้ห่านี่มันอาจจะตายไปแล้วมาร้อยสองร้อยเกือบสามร้อยปีอ่ะ เฮ้ย เดินทะลุได้ อ่ามีเจ๊กำลังยืนอยู่ อืม โอเค
They shoot fast and hope to luck 'em through.
โอ้นี่ คือ
It ain't
เดี๋ยว
luck at me.
ไม่ไม่ไม่
A few more good cards would help.
โอ้คือพวกนี้ไม่ยังเล่นอาร์เนี่ยโป๊กเกอร์อยู่เลย
Chance.
เออ
Maybe you'll get me some tricks, huh?
ไม่ เถอะ
Then I couldn't keep taking you.
ไปแล้วเอา ไปได้
All right.
นี่มันอยู่แบบไม่มีความเกรงกลัวเลย เฮ้ย ทำไมนั่งเก้าอี้นั่นเหรอ มาเด ฮัลโหลผมไม่คุณนึกว่ามันเป็นเหมือนมาริโอเนี่ย อุ้ย มันคืออะไรเนี่ย ยันเหรอ สิง อ่านดูดิ
Just once, I'd like to have a nice long conversation with an adult without interruption.
เพิ่มเชิญเชิญเชิญ หรือว่าให้เราตามอันนี้ไป อ่ามามีมามี มัมมี่เฮียอะไรไม่ได้อยู่อินเดียอียิปต์ เออ เฮ้ยฮัลโหล ไปดูมันดิ อ่ะ enjoy กับเด็ก
Hey, you enjoy scaring kids?
สนุกกับ เด็กเปล่า
This little girl cost me everything.
ฮะ
It was supposed to be a simple job. Easy money.
ฮะ
What do you mean? She's just a kid.
It don't matter what she is.
อื ม
Her daddy owed too much to the wrong people. She was just an insurance policy.
นี่
Is that where you come in?
A simple snatch and grab.
สิง ผู้
After everything was settled up, I'd let her go.
เมื่อผู้ทำหน้าที่ได้แค่ นั่งเงียบๆ
I'm guessing it wasn't so simple.
อืม
That may be,
แปลแม่งไม่ออก อ่ะ
but she owes me now, and I ain't leaving till her debt is paid.
Yes.
Cut your losses. Maybe it'll help.
Don't worry. I can wait.
อ๋อ
I've got nothing but time, my friend.
โอ้เป็นเพื่อนเหรอ เด็กพวกนี้มันเหมือนจะเป็นมันเป็นเพื่อนเราเนี่ย โอ้บรรยากาศมันน่ากลัวมาก <laughs> นี่ขนาดเป็นผีเหมือนกันนะเนี่ยน่ากลัว ยังกลัวผีเหมือนกันเลย นะเจ๊ะ โอ้มันมีแต่ยันเว้ย โอเค เราไปตามลูกศรนะครับ ลูกศรมันจะพาเราไปไหนเนี่ย อืม เฮ้ย What the Oh shit <laughs> มันคือตัวเหี้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ย What the hell เฮ้ยแมงดาเฮ้ย แมงดาเอ้ยมันดูดเหี้ยอะไรเนี่ยดูดวิญญาณกู ดูดวิญญาณดูดวิญญาณเหรอ โอชิ วิ่งหนีเฮ้ย หยิบมาเร็ว อะไรอ้าวมันมันวิ่งหนี เอ โอ้เราสามารถซ่อนได้ โอเคสามารถซ่อนได้ครับ เราอยากซ่อนที่อื่นแบบอยู่แถวนี้ไม่ปลอดภัยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม อุ้ยอยู่แถวคนไว้ โอ้ยหมาไม่ได้แดก อ๋อคือซ่อนได้เฉพาะในนี้เหรอ อ๋อโอเค โอ้ ดูได้ มองเห็นทางได้ โอ้ตรงนี้ก็คือบอกว่ามีที่ซ่อนตรงไหนใช่ไหม ใช่ไหม อือหือไม่ได้กิน มันยังไม่ทันได้มาเลย <laughs> มันจะมาหากูไหมเนี่ย อาที เออ อะไรเนี่ย โอ้กดค้าง โอ้ยไม่ได้เอื้อ โอ้ เมื่อกี้แพ้ โอเค เราได้เรียนรู้แล้วครับผมอ้าวค้าง โอเคเราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะ วิธีการหลบหนีปีศาจ ไม่รู้ว่าเหี้ยอะไรเมื่อกี้ สงสัยเราน่าจะสืบคดีลำบากนะครับทีนี้ อ๋อนี่ใช่ไหมคือไอ้พวกที่มันโดนดูดวิญญาณซ้ำอีกครั้งน่ะ ที่มันถึงจะเป็นแบบนี้ โอเคโอเค เข้าใจ มาดูดูก่อนเผื่อมีที่ซ่อน เผื่อกูเจออีอีชิมานี่ อ๋อแม่งมามีเดี๋ยวเว้ย มีเลยเว้ย ไม่รู้หลบไหนทีนี้ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ยังไม่พร้อม หาที่ซ่อนยังไม่ได้เลย โอ้โห ดูไปยังไงทีนี้ โอ้เชิต โอ้ยมือชาหมดแล้ว อ่ามึงมาอ่านให้จริงมึงมานี่ ให้จริงมึงมานี่โอ้โห ความรู้สึกเป็นยังไงก็ไม่รู้เว้ย แบบชักกระตุกชักกระตุกอยู่ตลอด อืม ทำไงให้มันถึงเข้ามาใกล้ๆกันน่ะ ตื่นมาทีนี้ โอ้โห ยังไงก็ไม่รู้เว้ย โอ้ โอเคเราซ่อนก่อนครับ คือจังหวะนี้มีแค่สองตัว อ่าแล้วมีอีเด็กมานั่งนั่งใครน่ะ เราต้องวิ่งไปอย่างนี้ เพราะอยู่นี่ก็มีผีอ่ะ ผีพวกเดียวกันกับเขา เราต้องไปแบบนี้ ไม่งั้นแม่งรู้ตัว แล้วจะเข้ามาในห้องนี้เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เข้ามานี่ โอเค เฮ้ยลุงหวัดดี กูเจอลุงอีกแล้วนะ มาคุยกับลุงหน่อย
Hey, it's...
เอา
It's you!
ลุงแกยังหนุกกับทีวีอยู่เลย
You're famous! Check out the T V!
I'm good.
เอ๊ะนะเป็นไร ถ้ากูเดินออกไปแม่งจะเห็นกูไหม ไม่น่าถามหรอกแม่งต้องเห็นอยู่แล้ว เอ๊ะไปไหนดีว่า ที่จะต้องไม่เจอมัน เอาซ่อนดิ เอาเฮียมันไม่ซ่อนอีก โอ้ดีเว้ย ดีเว้ยที่มันมีพลังนี้ถ้าไม่มีพลังนี้คือเราแบบชิบหาย จะไปซ่อนไหนยังไม่รู้เลย โอ้มันคือการเรียกเหรอ เอา what the มันคือทำอะไรเนี่ย อืม กูว่ากูนานตรงไหนเนี่ยนานตรงอีหาเนี่ย เพราะผมเล่นเกมแบบสติลไม่เก่งอะ ไล่ฆ่าทีละคนทีละคนมา เออไล่ฆ่าทีละตัวทีละตัวมันเล่นไม่เก่ง ไปดูก่อนครับ เดี๋ยวนะรอให้มันเดินผ่านไปอีกครั้งนึงก่อน ถึงจะอันนี้ นี่หมายความว่ามันเดินอย่างนี้ ถึงเลยที่ว่ามันมันจะไปฆ่าลำบาก โอเคแล้วเก็บตัวอือเอากดผิด ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโลนั้นซ่อน เอาชิบหายมองเห็นกูด้วย no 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 ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ วิ่ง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  มาดิ มาดิมาดิ ผีวิญญาณมันหายไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย วิ่งมานี่ วิ่งมานี่ เฮ้ยทำไมมึงเวียนหัวไหมมึง มันจะได้ไปกันกว่านี่ อ้าวโอ้โหมีการมาเช็คให้ดูให้แน่ใจไหม ผมเมื่อไหร่มันจะไปแล้วดีเนี่ย เออ เฮ้ยเสร็จง่ายนะ ทำไมถึงฆ่าแต่กูคนเดียวเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเกมแนวนี้เหมือนกันทำไมมันถึง จ้องฆ่าเราอย่างเดียวเลย ไปเถอะไม่มีอะไรแล้ว โอ้โอ้โดนดูดโดนดูดโอ้ โอ้ ออกฉากเลยครับ เอาค้าง เฮียออกสิงเหรอ <laughs> สิงคนทีนี้ ยาวเหอะ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ผมรู้ มันให้เราทำอะไร ถ้าเกิดมันมานี่คือเราต้องไปลุยลอยลุยหลังมันอะ ไปทีเถอะ มันไม่มีอะไร โอเคมัน เลิกสนสัสงสัยแล้วกดผิดเมื่อกี้ไม่ใช่หรอก กดผิด โอเค คิดว่าไปเจอชัดคัดซีนครั้งหน้าก็พอแล้ว คิดว่าแม่งตรงนี้มันกูอยู่นานละมันนานกับอีตัวหานี่แหละ ไม่นานตรงตัวไหนหรอกมันนานตรงตัวหานี่แหละ ไม่กดผิดโซ่ โอเค เอาข้างหน้าข้างหน้าทางนี้ไม่ได้ เอ้ย กดผิดนะ <laughs> ไม่นึกว่าให้ถูลงกับตัว บี ที่ไหนได้นึกให้ถูด้านขวา เดี๋ยว ถ้าเกิดผมฆ่าไม่ได้มันจะตามตื้อเหมือนเดิมอ่ะ อยู่ไงอ่ะ เออเออ ความรู้สึกว่าเหมือนมันหันกลับมา ไม่หันมาวะงั้นเราไปทางนี้ เดี๋ยวสเตลแบบนี้ไปเรื่อย ถ้าอยากรอดต้องทำอย่างนี้ มีคนให้สิ่งนั้นหน้า ใช่ปะอ้าวไม่ใช่นะ คืออะไรวะ อ่านใจนี่ดิ อ้าวนอน โอเครู้ละ ผมรู้ละต้องทำไงดี เอาให้มันหันหลังไปอีกครั้งหนึ่ง โอเค มันอย่ามึงใส่กูต้องดูดีๆเออเฮ้ยถ้าถูกเออ ดีหน่อยไหม โอเคดีแล้วก็สเตลง่ายขึ้นละ โอเค มาขอสิงมา เออ มึง เอ้ยเกือบกดดีแล้ว อุ้ยเกือบกดดีแล้วเมื่อกี้ เกือบกดดีแล้วเมื่อกี้ โอเค ขึ้นไปบนต่อ เราเจออะไรไปเนี่ยกดนี้ไปกดรอไว้เลย โอเคค้าง
Okay, folks,
<laughs> โอเค
I need you to keep your distance from the scene here.
โอเคฟอกอยู่ โอเคค้าง โอเคครับเราอ่านใจทีละ คน
I'm afraid that's still under investigation.
Happened up here?
God, why can't I think of anything original to ask?
เผื่อมันมีแบบ จูงใจ
Thrown out of a window? I...
อ่า
Yeah, who did?
Jeez, just tell them what happened. They'll find out soon enough.
อืม ไม่มีอะไรอ่ะ อ่านใจอย่างเดียวเลย
Is this building?
Why does everyone need the gory details?
ไม่ไม่ดูอาจารย์ โอเค
Royals. You see that little girl that lives here? She turns up.
อะไร
You come find me.
มัน ด่าใครปะเนี่ย
Got it?
อืมตรงนี้คือที่เกิดเหตุใช่ไหม ใช่ป่ะ ตรงนี้มันคือที่เกิดเหตุใช่ป่ะ อืม มีปืนตกที่เกิดเหตุ และปืนทำไมถึงอยู่ข้างบนวะแต่เอ้า มันก็ผีบ้าปืนมีวิญญาณได้ไง
Damn it. My mom gave me that gun.
แม่ แม่ฉันอะไร ปืนกันนะ <laughs> ปืนกัน
What was the killer doing here in the first place?
อะไร ทำไม
What did I miss?
Why นี่แปลว่าอะไรวะ <laughs> โอ้แค่ why ยังแปลไม่ออกเลย <laughs> Why อะไรเนี่ย Why what the killer here killer here
Man, we gotta find these tenants.
Why
If they're still alive.
น่าจะแปลว่าทำไมนะ ทำไมฆาตกรเอาปืนวางไว้นี่เปิดทางนี้ โอเคเราไปดู หลักฐานที่เก้า อ๋อ งึดงึดมันมันยึกยึกยักยัก มันเป็นทรงลงเซงเลง อืม โอเคงั้นก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เอาปิดไม่ได้